มาถึงไพ่ใบที่5นะครับสำหรับไพ่โหรา ซึ่งเป็นไพ่ที่มีความแม่นยำสูง สำหรับไพ่ใบนี้เนี่ยนะครับก็คือไพ่พระพฤหัส คติทางโหราศาสตร์ไทย ก็คือทายปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายพฤหัส ความหมายคือเทพเจ้าแห่งความยุติธรรม ถ้ามองในบุคคลก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ อลัชชี นักบวช นักปราชญ์ผู้พิพากษาตุลาการ นักกฎหมายนายแพทย์ อัยการทนายความ ผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ ลักษณะนิสัย ก็เป็นคนที่ร่างสูงใหญ่หลังโค้งเล็กน้อยรักความยุติธรรม แต่ค่อนข้างโลภเห็นแก่ได้ รูปร่างสมส่วนไม่อ้วนไม่ผอม ผิวขาวหรือขาวเหลืองหน้ารูปไข่ผมบาง หน้าผากใหญ่มีแผลหรือว่าตำหนิที่ใบหน้า ช่างคิด ชาววัย สุขุมรอบคอบ เฉลียวฉลาดพูดจาอ่อนหวานเจ้าโทสะ มีปฏิทานไหวพริบ ที่ดีใจคอคับแคบ เห็นแก่ตัว ไม่มีมารยาทในสังคม ดื้อรั้นอวดดีไม่เชื่อฟังใคร ส่วนอวัยวะ เกี่ยวข้องกับอวัยวะบริเวณพวกตะโพกโคนขาปลายเท้า แขนมือเส้นประสาท หรือช่องว่างในร่างกาย ส่วนสถานที่ก็ได้แก่ มหาวิทยาลัยหอประชุมทางศาสนา สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โรงเรียนโรงพยาบาล ศาลสถิตยุติธรรม ศาลเทวาลัยศาลพระภูมิ ศาลากลางจังหวัด รัฐสภา ศาลาเทศบาลวัด ศาลาพักร้อนสนามแข่งกีฬา สถานีตำรวจห้องสมุด ส่วนวัตถุก็ได้แก่พระพุทธรูปพระเครื่อง วิญญาณ ยานวิเศษ วัตถุที่เป็นโบราณวัตถุ หรือบ้าน ศาลา ของที่ เขาเรียกอยู่ภายในช่องว่างต่างๆอยู่ในหลืบอยู่ในช่องอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่หมด ของที่ทำด้วยดินเครื่องปั้นดินเผา ของที่ทำด้วยไม้ ของที่ทำด้วยหิน ที่เป็นโบราณวัตถุและ ศิลปวัตถุ หนังสือตู้หนังสือ ตู้กฎหมาย แบบเรียน วิทยาการทุกชนิดส่วนสีคือสีขาวสีเหลืองแก่ โรค ได้แก่โรคหัวใจ โรคความดันโลหิต เยื่อหุ้มปอดอักเสบ โรคเกี่ยวกับประสาท โรคเบาหวานโรคเนื้องอก โรคบวมๆยุบๆส่วนอุบัติเหตุก็เป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับไฟและน้ำ เกี่ยวการเดินทางทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศ พืช ต้นไม้ที่มีดอกสีขาวหรือใบสีขาวเช่นมหาหงส์พระพรึง พุทธรักษา ส่วนสัตว์ ก็ได้แก่หนู นี่คือลักษณะและก็ความหมายโดยภาพรวมของพระฤหัส ดังนั้นถ้าใครที่หยิบได้ไพ่ใบนี้ แน่นอนล่ะครับเอาทุกอย่างมารวมกันบ่งบอกถึงการที่ เป็นคนที่มักเป็นผู้ใหญ่เช่นเป็นครูบาอาจารย์ผู้พิพากษานักบวช ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะได้เป็นใหญ่ถึงระดับเจ้าอาวาส จะมีคนนับหน้าถือตา ให้ความเคารพเชื่อถือถ้าเป็นฆราวาสก็จะได้เป็นหัวหน้าคน เป็นคนที่ตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยเหตุและผล เป็นคนสุขุมรอบคอบรักความยุติธรรม แม้รักใครก็จะทุ่มเทให้ด้วยความจริงใจ เป็นคนมองโลกในแง่ดีรักงาน ซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ รักและก็จริงใจต่อครอบครัวมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ จะพบกับความสำเร็จจากตำแหน่งหน้าที่การงาน จะได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นจะได้รับรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายมักให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู สิ่งที่รอคอยคาดหวังไว้ ก็จะประสบความสำเร็จรวมทั้งหน้าที่การงานการเงินก็จะได้รับความสำเร็จถ้ามีคดีความอยู่ก็จะชนะคดีความ ชนะศัตรูศัตรูพ่ายแพ้ ถามถึงโรคก็จะหายวันหายคืน ถ้าเดินทางไปในทิศที่ดีควรไปในทิศปัจฉิม ปัจจิมจะดีมากนะครับ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากน่านับถือ นะครับของคนทั่วๆไปดังนั้น ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีถ้าท่านหยิบได้ไพ่ใบนี้ถ้าถามเรื่องการงานการงานก็จะดีถ้าถามเรื่องความรักความรักก็จะดีถ้าถามเรื่องของการเงินการเงินก็จะดีสุขภาพก็จะดีเช่นกัน เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในไพ่ใบต่อไปครับ